สวัสดีครับพี่น้องมาซ่อมเครื่องด้วยกันนะครับคลิปนี้นะครับมาดูปัญหาของเครื่องอีกแล้วครับเครื่องเลื่อยยนต์ อันนี้เป็นยี่ห้อ บอนโต้นะครับ เขาบอกว่าไม่ติด นะครับติดติดดับดับติดติดดับดับ ปัญหามันจะเป็น อยู่อย่างนี้แหละครับเครื่องนะครับ แต่มันก็แก้หายนะครับ มารื้อดูนะครับ ดูให้จบคลิปนะครับพี่น้อง เวลามีปัญหา ก็เอาไปแก้ไขกันได้ มีบ่อน้ำมันเอา น้ำมันก็มีเยอะอยู่ ก่อนอื่น ต้องเช็คไฟกันนะครับพี่น้อง เพราะว่าด้านนี้มีน้ำมันนะครับกลัวมันระเบิด เดี๋ยว ไปทำให้ โดนน้ำมันเขาไหม้ เครื่องเสียหาย ต้องทำอย่างนี้ครับ ไฟก็ไม่ค่อยดีครับไฟไม่ดีไฟนิดเดียวครับเป็นเส้น มาลองสตาร์ทดูอีกทีครับ ขาชกก็ไม่ดี ไม่ติดเลยครับ ต้องมาคายน้ำมัน ดูน้ำมันเขาเปิดไว้กี่รอบนะครับต้องมาเช็คดูก่อน ครึ่งหนึ่ง รอบครึ่ง เปิดรอบครึ่งนะครับกว่าๆเกือบจะสองรอบ แล้วก็มาเอาคืน หนึ่งรอบ สองรอบ เอาไปสองรอบกว่าๆเลย ให้น้ำมันมันขึ้นก่อนนะครับเขาไม่ติดนานแล้วครับ เขาบอกว่าติดไม่ได้ก็ ไม่ติด ทิ้งไว้เลย ไม่ติดครับ มาดูก่อนครับน้ำมัน ขึ้นไหม หัวเทียนก็เปียกนะครับ น้ำมันขึ้นแต่ไม่ติด อย่างนี้ต้องมาดูไฟครับต้องรื้อออกให้หมดละมันจะได้มองเห็นชัดๆ คอยไฟอยู่ตรงนี้ครับ ก็เหมือนเดิมเหมือนเดิมครับไฟ ดูสิครับว่ามันเป็นยังไงสกปรกข้างนอกก็อย่างนี้แหละนะครับ ว่ามันมีน้ำมันหรือว่าจะโดนคราบน้ำมัน ทำให้คอยไฟเดินไม่สะดวกนะครับทำให้ไฟ spark ไม่ได้ดี เพราะว่าเรา ลองไฟแล้วครับไฟเป็นเส้นเล็กๆถ้าให้ดีไฟ จะออกมีสีอมม่วงนิดๆนะครับ มันจะสวย อันนี้มันเป็นเส้นเหลืองๆนะครับ เส้นเล็กๆ เส้นไฟนะครับ เอามาถอดคอย ถอดเอาเลยนะครับอย่างนี้นะครับก็เหมือนเดิมครับเหมือนเดิม ดูคอยไฟนะครับถอดออกมาเลย ก็ไม่สกปรกเท่าไหร่นะครับก็ยัง ไม่มีสนิมแต่ว่าก็ เปียกๆหน่อยนะครับ สงสัยโดนน้ำมัน ก็เป็นสี เหมือนจะมีสนิมนิดหน่อยนะครับ แดงๆ จับอยู่กับแม่เหล็กโมลี่ไฟนะครับ ก็มาขัดออกนะครับพี่น้อง ขัดด้านเดียวนะครับขัดเฉพาะ ตัวแม่เหล็กนี่แหละ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวกำเนิดไฟนะครับ ตัวนี้ก็นิดน้อยครับ ยังดีอยู่ ครับ ก็ ไม่มีสนิม ขัดให้หมด ทั้งสองด้านนะครับ มาตั้งคอยนะครับ ก็ตัดกระดาษ ไว้แล้วครับ แผ่นนี้ ออกหนาๆหน่อยครับ ไม่ต้องพับครึ่งครับถ้าแผ่นหนาๆหน่อย ถ้ามันบางก็พับครึ่งเข้าไปนะครับอันนี้มันหนา นิดหน่อย เอาแผ่นเดียวเลยครับ ตั้งไฟก็เหมือนเดิมครับเหมือนที่คลิปก่อนๆก็ตั้งแล้วแหละก็ทำให้ดูอีกนะครับ จะอยู่ตำแหน่งตัวนี้ครับ ให้ตีนคอย อยู่ตรงนี้นะครับตีนคอยจะอยู่ตรงนี้มุมนี้ของคอย แม่เหล็กจะอยู่มุมนี้นะครับ เวลา เอากระดาษเข้าแล้วก็เอา คอยเข้าไปแม่เหล็กจะดูดจับลงนะครับ ก็เอากระดาษลงไปเลยครับเหมือนเดิมครับเหมือนเดิม กระดาษลงไปเลยอย่างนี้ครับ เอาคอยใส่ไปเลยครับ นี่ตีนคอยนะครับก็เอาลงไปเลย อย่างนี้นะครับ นี่ครับรูของน็อตพอดีนะครับ ก็ใส่น็อตไปเลยครับ หมุนน็อตเข้าพร้อมกันนะครับอย่าให้มันแน่น ข้างใดข้างหนึ่งนะครับ พอให้ประมาณหลวมๆไว้ก่อนนะครับ เอามือบีบดูว่าให้มัน ลงเสมอนะครับเพราะว่า ตัวของคอยมันจะเป็นรูวงรีนะครับ มันจะขยับเขยื้อนได้สองข้างแล้วก็ กดลง ให้มันเสมอกันนะครับแล้วก็ หมุนน็อตเข้าไปตึงๆ พอประมาณแล้วก็ตึงๆอย่างนี้นะครับ พอมันตึงได้ที่ก็เอาเข้าให้แน่นเลยครับ หมุนให้แน่น ก็ทำเหมือนเดิมครับคลิปก่อนๆก็บอกไปแล้วนะครับแต่ว่า ทำเหมือนเดิม อันนี้ต้องหมุนให้แน่นนะครับ ถ้าน็อตไม่แน่น ถ้าน็อตคลายตัวออกมาก็ ตีนคอยอาจจะเสียได้นะครับ เสร็จแล้วครับก็ มาเอากระดาษออกนะครับนี่กระดาษอยู่ตรงนี้ แล้วก็เอามือหมุน โมลีไฟนะครับ หมุนโมลีไฟ อย่างนี้ครับแล้วก็หมุน เอากระดาษออกไปอย่างนี้นะครับ อันนี้ได้แล้วครับ ตั้งฉากตั้ง มาร์คของไฟนะครับไฟ CDI ก็มาประกอบ ฝาครอบเข้าไปเลยนะครับ ฝาครอบลานสตาร์ท
โอ้ยมันร้อนข้างนอกนะ โอ้ย ออกมาอย่างมันร้อน โอ้มาให้ดูกัดละ
มันไม่เข้า ก็ดึงตัวลานนะครับ มันจะเข้าไปอย่างนี้นะครับ โอเคครับออกเป็นสี อมม่วงนะครับไฟเต็มดี ว่าไฟนี่แหละครับเพราะว่าดูแล้วไฟมัน ไม่สวย น้ำมันคิดว่า ไม่เป็นไรนะครับ สตาร์ทลองดูก่อนนะครับ โช้คถอดเลยนะครับไม่ต้องใช้มันเพราะว่าหลังคาไม่มี ตั้งไฟใหม่ ติดได้นะครับแต่ว่าเสียงสะดุด ไฟนะครับ เสียงสะดุดแต่ว่าติดง่าย ทีเดียว ปั้งเลยนะครับ เสียงนี้เป็นเสียง ไฟออกจากคอยล์นะครับมันเป็นอย่างนี้นะครับ สะดุด พอดีบังเอิญนะครับ มีอะไร ของเก่าถิ่มอยู่ ตัวหนึ่งครับ รุ่นเดียวกันครับรุ่นเดียวกันเลย นะครับ เอามาเปลี่ยนลองดูเพราะว่าตัวนี้คิดว่าเสียแล้วแหละนะครับ เปลี่ยนลองดูครับเอาตัวอะไรนี่แหละนะครับมันก็ อาจจะดีกว่าตัวนี้อยู่ตัวนี้มันเสีย นะครับเขาก็บอกว่าเวลาทำงานร้อนๆมันก็ดับ ก่อนหน้านี้นะครับก่อน ที่เขาจะเก็บไว้นะครับมันติดยากแล้วก็ร้อน ดับ พอดีมาสตาร์ทดูก็เป็นอย่างนั้นนะครับ ลองมาเปลี่ยนตัวนี้ อย่างนี้นะครับ นี่ครับ มาดู อันนี้เขาจะมีหมายเลขนะครับ ตัวอะไรนะครับ จะมีหมายเลขด้วย แต่ว่าตัวนี้ไม่มีครับ ตัวของเครื่องนี้นะครับ เปลี่ยนก็เหมือนเดิมครับกระดาษ แม่เหล็กอยู่มุมเดิมนะครับมุมตีนคอย ใส่กระดาษไปเลยครับ เอาให้ชินๆไปเลยครับพี่น้อง ทำไม่เป็นก็ต้องเป็นแล้วนะครับงานนี้ พี่น้องที่ทำไม่เป็น พอใส่กระดาษไปปุ๊บแล้วก็เหมือนเดิมครับเอา ตีนคอยลงแตะกระดาษเลยนะครับ นี่ครับ ก็หมุนน็อตเข้าไปเลย ก็เวลา 5-6 โมงเย็นก็ได้เปิดไฟนะครับมันอากาศมันมืด นะครับอย่าให้แน่นมากนะครับพอประมาณก็เอามือกด ครับกดลงไปแล้วก็หมุน ให้มันตึงพอประมาณนะครับ น็อตที่สองก็ตึงพอประมาณ พอได้แล้วก็ หมุนให้แน่นไปเลยครับเหมือนเดิมเหมือนเดิม โอเค เอากระดาษออกนะครับพอ เอามือหมุนโมเลไฟนะครับหมุนถอยมาก็ออกมาอย่างนี้นะครับ ได้แล้วครับ มาใส่ฝาสตาร์ทกัน ลองดูใหม่นะครับอันนี้ใส่คอยอะไร ที่เก็บไว้นานนั่นแหละคอยเก่านะครับ ของอะไรที่ถอดทิ้งไว้มีหัวนกกระจอกด้วยครับตัวนี้นี่ก็โอเคเลย เอามาลองดูอีกทีครับ เปิดสวิตช์ก่อนนะครับ ทีนี้ก็มาตั้งเสียน้ำมันนะครับ เอาน้ำมันเข้าสักหน่อยครับ แล้วก็มาคลาย เบานะครับ คลายเบาออกมาอย่างนี้นะครับ เอาน้ำมันตั้งเสียน้ำมันเข้าไปสักหน่อยมันประหยัดน้ำมันครับ แล้วมันเหลืออยู่ประมาณรอบครึ่งนะครับ คลาย เบาอยู่นะครับ สุดยอดเลยครับ แรงมากนะครับแรงแรง ไฟดีครับไฟตัวนี้ดี ครับ ตัวอะไรตัวนี้ถอดไว้นานแล้วนะครับ ยังใช้ได้นะครับอย่างนี้นะครับเครื่องติดไม่ได้ นะครับพี่น้อง ให้เราเช็คไฟก่อนนะครับเช็คไฟดูว่าไฟเราดีไหม เวลาสตาร์ทดู สีไฟมันเป็นออก สีแบบไหนนะครับอันนี้เป็นสีออก มี แดงนิดๆอมม่วงนะครับ ชมพูอมม่วงมันก็สวยนะครับ ที่แรก ลองสตาร์ทลองไฟหัวเทียนดูมันเป็นเส้นสีเหลืองๆนะครับเหลืองๆเส้นนิดๆเดียวก็เลยรู้ว่าอย่างนี้ต้องเกี่ยวกับไฟอย่างเดียวนะครับน้ำมันไม่เป็นไรนะครับ ก็ พอขัดตัวเดิมนะครับตัวเดิม มันก็ไม่ได้ ก็เหมือนอย่างว่าครับเจ้าของเขาบอกว่า เวลาทำงานร้อนๆนะครับมันจะ มีอาการดับทุกที เจ้าของเขาบอกว่ามีส่วนไหมกับลูกสูบแหวนมันจะร้อนแล้วมันจะดับ ผมคิดว่าไฟก็มาตั้งดูนะครับ มันก็ไม่ได้ก็มาเปลี่ยน ตัวอะไรเก่าๆทิ้งไว้นะครับนานแล้วมาใส่ดูมันก็ได้ ครับมันโอเคเสียงแน่นดีแรงด้วยนะครับ แต่ตัวนี้เสียแล้วครับต้องไปเปลี่ยน คือร้อนดับร้อนดับนะครับร้อนขึ้นมาดับมันก็อาการอย่างนี้ก็ไฟนะครับ คอยไฟข้างในมันเสื่อมครับที่เป็นสายไฟสายทองแดงข้างในมันเสื่อมนะครับพอเสื่อมปุ๊บมันละลาย โดนร้อนมันก็ ไฟวิ่งตัดกันนะครับมันก็ดับ มันเป็นอย่างนี้ครับไฟเสื่อมนะครับก็เปลี่ยนใหม่นะครับพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงเข้าใจนะครับพี่น้องที่ยังไม่เคยทำก็เอาไปเป็นข้อคิดนะครับ ไปทำกันนะครับที่มีเครื่องอยู่กับบ้านเราทำงานเองซ่อมเองได้นะครับ แก้ปัญหาเองหรือว่าถ้าไม่มี อะไรทิ้งไว้อย่างผมอย่างนี้ก็ ถือตัว นี้แหละครับคอยตัวนี้แหละไปให้ร้านเขาดูว่า คอยตัวนี้ นะครับแบบนี้มีไหมนะครับแล้วก็มาซื้อมาก็มาเปลี่ยนเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้องนะครับที่ติดตามชมกันนะครับ พี่น้องทุกคนนะครับสวัสดีครับ